ทำไมอั้นไว้เหรอ นวดใครอ่ะนวดใครอั้นไว้เหรอ มันก็มีอยู่แล้วก็เราไล่อ่ะ เอาแล้วเราทำไมไม่ขออนุญาตเข้าห้องน้ำไป ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้แล้วเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำได้อ่ะ เฮ้ย แล้วถ้ากี่คันนี้นะ เป็นห้องแอร์อีกต่างหากน้ำเลยทีเนี้ย ได้วิ่งกระเจิงกันทั้งห้องเลย มีบางคนเขาก็ออกไปห้องน้ำ ไอ้อันนี้เห็นไหมมันยังวิ่งอยู่ห้องน้ำเลย ไปข้าง ถือข้างๆหันหน้าขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ ถือด้านหลัง ลากขึ้นอย่างนี้ ข้างๆอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆอยู่ตรงข้อเท้า ข้างๆข้างๆตรงข้อเท้านั่นแหละ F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  ลง F F หลังได้ F ขาไม่ได้อยู่แล้ว ลักษณะเหมือนกัน
นวดผ้าไปก่อนนะยังไม่ลงน้ำหนัก
ไปเข้าห้องน้ำที่บอก
อันนี้
มีเส้นอัดอั้นเอาไว้ แล้วถ้าอัดมากๆอ่ะถ้ามันระเบิดนะ
เราก็เปิดขาเนาะ
ทีนี้แหละ
ขา
ทั้งเสียงทั้งอะไร
เรานั่ง 10 นาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอกันก็ได้ถ้ายังไม่ได้
ก็ไปกองรวมกัน หาทางออก
ซ้าย
ก็ไปปวดอยู่อย่างนั้นน่ะ
หมอต้องกดก้นกดหนักๆนัก1 ถึง 10พอปล่อยมันต้องมีเส้นวิ่ง ต้องมีลมวิ่ง
ใครว่าสำนักเอาหินไปที่แหละ
เค โอเค
F F F แตะน้ำมันปะ
จำไม่ได้แล้ว ดูรูป
แตะปะ แตะอย่างนี้ปะ ปั่นน้ำมันแค่ตรงนี้แล้วเรา F ขึ้นไปเลย
ดีนะ
มาครั้ง 10
หมอหนูเอาน้ำมันหมูเยอะ
ถ้านี่ขึ้นไปใช่ป่ะฝ่ามือสี่นิ้วสี่นิ้ว
ๆค่ะ
แล้วก็เอฟลงใช่ป่ะ
ตัวลองดูตามพี่ปาให้ทันน่ะ จะง่ายขึ้น เพราะพี่กล้วยจำได้
ใช่แล้วก็เอฟลง ประมาณกี่ครั้งอะ นิ้วโป้งนิ้ว อ๋อโป้งที่ร้อยหวาย โป้งร้อยหวาย
เอ็นร้อยหวายคือแกนตรงกลางค่ะตรงกลางน่อง แล้วก็เอาเนี้ยค่ะคล่อมแกนร้อยหวายขึ้นมา
แล้วก็เอฟลงใช่ป่ะ
ครูขาหมอรังแก
เนี่ยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนะ ยาว ยาวยาวได้ยังก็ ลง รอบนะ ให้มือเราแน่น ยาวพอไหม
ตัวดูพี่ปาทันใช่ป่ะ เขาจะของงีบแป๊บได้ป่ะ ขอนอนแป๊บ
จากไอเนี่ยเหรอ
ยังไง
ไขว้เฉียงใช่ไหมเงี้ยไขว้เฉียง
เฉียงอย่างนี้ เฉพาะน่องบน
ท่าต่อไปอะไร เอ้ย เนี่ยเหรอ
รูดอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ขึ้นมาใช่ป่ะ
ยาวเลย อีกมือนึงก็ยาวไปถึง ไอ้ด้านล่างเลย แล้วก็ตวัดปลายนิ้วขึ้นสี่ ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สี่นิ้ว
สี่นิ้วอ่ะอย่างเงี้ย ยาวไปเลย ยาวเต็มน่องอ่ะ ถ้าเต็มน่องอ่ะตัวเอง
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อตัวเองก็บอกค่ารถไฟกูดิ
เขาบอกค่ารถไฟนี่
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
บนลงล่างล่างขึ้นบน บนลงล่างบนลงล่างบนลงล่าง ตรงกลางเลยตรงกลางเลยข้อมือเลยโอบไปเลยตรงกลางใส่ลงไป บีบ สี่นิ้วบีบเข้าหาตัวเรา ล่างขึ้นบน เอาสี่นิ้วไว้ข้างในสิเราอย่างนั้นจะขึ้นยังไงล่ะค่อมสินิ้วโป้งอ้อมเลย อ้อมอ้อมไปอย่างนี้เลยนั่นแหละขึ้น บีบ หาตัว ตอนนี้โล่ง
ยาวๆเลย
ถ่ายบัตรประชาชนเหรอ เขาถ่ายบัตรประชาชนอยู่ อย่าจะดุ้งแบบนั้น ไม่สะบัด
ไม่ต้องตวัด
พลิกเฉยๆพลิกนิ่มๆไม่สะบัด บิด นิ่มๆนิ่มๆไม่สะบัดอย่างนี้ไม่เอา โยกค่ะโยกค่ะเนี่ยถ่ายบัตรประชาชนอยู่เนี่ยโยกค่ะโยกค่ะ แลโยกไป ทำอะไร
ได้ยังรถไฟได้
เปลี่ยนท่าแล้วเหรอ ยัง
เสร็จแล้วไปตัวเองก็หันตูดมาทางเขาแล้วก็ แล้ว
รถไฟเสร็จแล้วยังไงต่อ
เท้า แล้วก็ลองไว้ที่ขาแล้วก็หมุนตูด
นี่ไงเหมือนกับเอ็กซ์เนี่ยเหมือนกับเอ็กซ์
ไม่ยังไม่ยกตัวเองวางนี้ตัวเองเอามือสอดเข้าไปใต้ แล้วก็เอาหัวแม่โป้งหมุน หมุนใช่ไหมหมุนโป้ง
ต่อล่าง
เฉพาะมือ
มอคอน้ำมัน
สี่นิ้วตัวเองลองประคองไว้ที่ขาฝ่า ตัวเองประคองไว้อย่างเงี้ยซ้อนอย่างเงี้ยแล้วเอาโป้งหมุน
หมุนออกหมุนออกไม่ได้หมุนเข้าหมุนออก
หมุนออก ทีนี้ พับขึ้นมา ขึ้น
มา
ใช่ ไม่ เอาท้องอย่างเดียว
เอาท้องอย่างเดียว
ท้องอย่างเดียว
นี่นะ
ชูขึ้นแล้วก็ถูลง
ค่ะท้องแขน
เอาวาง
เอาขาตั้งฉากไว้ค่ะ
รูปอย่างนี้
แรงไหม
ถูกต้อง พอตอนกดลงหายใจออกจะได้ออกแรงเยอะๆพอลากขึ้นหายใจเข้ากดลงหายใจออกกดแรงเยอะๆหายใจเข้าเบาๆหายใจออก
เตียง หันหน้าให้เขา
เสร็จแล้วเตรียมเปลี่ยนท่าตามพี่ปา
แล้วดึงน่อง หนีบน่องออกอ่ะหนีบออก
ตัวนั่งไถหลังไปหน่อย
งั้นแหละ
อ่า
หนีบนั่นแหละ
หนีบปุ๊บขึ้นมาตรงกลางถูกต้องเก่งมาก
ประสาน
ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาได้เลย ช้าๆ
ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลูดลงพอขึ้นอันนี้หนีบขึ้นลงแล้วใช่ไหมแล้วก็ลูดขึ้นลูดลงอ่ะ ลูดขึ้นแล้วก็ลูดลงในท่าเดียวกันนั่นแหละ มันจะมีสอง step มีหนีบกับลูดขึ้นลูดลง นั่นแหละหนีบอันนี้แล้วก็ลูดขึ้นลูดลงอันนี้
52 52
12ก็ฉีกนิ้ว เนี่ยแหละ12นั่นแหละคือลูดขึ้นลูดลงถูกแล้ว แล้ว13ฉีกนิ้ว นั่นแหละฉีกฝ่ามือนั่นแหละ
ฉีกสลับหรือฉีกคู่
ฉีกฝ่ามือฉีก
สลับ
ใช่ค่ะฉีก ฉีกนี้ฉีกนี้ ฉีกนี้ฉีกนี้เอาสี่นิ้วฉีก ฉีกทุเรียน
อ๋อฉีกทุเรียนแต่ใช้4 นิ้วเลย
ฉีก
กดอันนี้ไว้นะ
ใช่ ฉีก ได้ยัง ได้แล้วแล้วก็วางลงเอวหลังขึ้นมา แล้วเอวหลังขึ้นมาที่น่องแล้วก็กรีดนิ้วขึ้น
พอถึงนี้ก็กรีด
กรีดนิ้วขึ้น กรีดนิ้วขึ้น
อ๋อแต่ว่าไอ้นี่นวดลงใช่ไหม ไหลขึ้นไปก่อน
เอเวอรัตขึ
เอเวอร์ลาด้ขึ้น
น กรีดนิ้วถูกต้อง เก่งมาก
เส้นเดอะมอลล์
จีจ้าหัวไว กรีดนี่รู้สึกเลยอะ
ข้างบนอย่างเดียวบนอย่างเดียว
ขามันทำง่ายกว่าตรงหลังนะเนี่ย
ใช่ค่ะมันเล็กไงตัวแล้วก็มันบังคับอะค่ะเนาะเอ็นร้อยหวายก็ตรงมา
ไปอีกข้าง
หมอขาหนูขอน้ำมัน เยอะๆนะคะ
ยังมีฝั่งนู้นอีกนะ นิ้วโป้ง
หมอต้องเอามือวางไว้บน
ไม่ใช่ว่าวันนี้ต้อง
เท้าหนูตลอดเวลาขาหนู
ให้ได้ก่อนให้จำได้ก่อนเพราะเช้ามาต้องมาซ้อมไง เช้าวันนี้เราต้องมาซ้อม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า ครูอ้อมจะให้ซ้อมพรุ่งนี้ เก็บไปแล้ว ตรงเนี้ยครูอ้อมจะให้ซ้อม สอนเก็บหมาแล้วค่ะกับไอ้นั่นน่ะ นั่นแหละหมอบอกว่าสอบ เออเออบอกว่าสอบ
หมอเอาน้ำมันเยอะ
ใส่ทีละรอบ ว่าใส่ทีเดียวมันจะอยู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ สี่นิ้วสไลด์ขึ้นมาแล้วเอเวอร์ลาดลง เอเวอร์ลาด พอเอเวอร์ลาดลงแล้วก็เป็นนิ้วโป้งสไลด์ สไลด์เอ็นร้อยหวายขึ้นมายาว
ๆอ๋อหมอนข้างเอาหมอนข้างมาซ้อมก็ได้นะตัว เขาเอาหมอนข้างมาด้วย
ๆต้องเอเวอร์ลาดทุกท่าก่อนนะก่อนที่จะเป็นนิ้วอะค่ะ
สบายอ่ะท่านี้สบาย
มือต้องเอเวอร์ลาด ครูบอกมันเป็นท่าเชื่อมไง
โอ้ยดีจัง
ใช่ค่ะเชื่อมท่าเชื่อม ทุกท่าจะเปลี่ยนต้องเอเวอร์ลาดทุกท่าค่ะ
แล้วก้มทำไมครูบอกให้ยืดตัวขึ้นมายืดตัวขึ้นมาก้มทำไม
ใช่ เอเวอร์ลาดขึ้นก่อนแล้วก็ทำเฉพาะน่องบนอ่ะสี่นิ้วเฉียง
โอ้ยดีมากเลยหมอ สบาย
ยังตัวเองยังไม่เฉียง ต้องไปท่ามือเฉียงที่ว่าขา
F ขึ้นมา F ขึ้นโกยเฉียงเฉียง F ขึ้น F ขึ้นแล้วมาโกยเฉียงเฉียงขาท่อนบนน่ะ
ข้อน่องบน ขาในใช่ขาในตรงข้อน่อง ทำไปแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเท้าไฟ
ขาขึ้นมาแล้วก็มาโกย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ตัวเองอะยุ่งคนไข้ตัวก็พอ คน คน คนไข้ตัวร้องเรียกแล้ว
ไม่ร้อง นางบอกน่ะนอนนิ่งๆตัว
สบายนางสบาย นางสบาย
อยู่ตรงหัวเข่านะอยู่กลางหัวเข่ารถไฟไง
หมอนี่ต้องได้ที่หนึ่งแน่คนไข้ไม่หือไม่อือ
ใช่เราไม่ ยอมตอบไม่ยอม บอกแม่มั่งก็ได้
ตอนแรกก็เป็นแฟนตอนนี้เป็นลูกแล้ว งงโรเบิร์ต
ตอนแรกก็เป็นผัว
โอ๊ย
ตัวเอา
โอ้ยข้างโอ้ยข้างได้ป่ะ
ตรงนี้แล้วน่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เขาหัวเราะอะไรกัน
ยืนอยู่ยังไงยืนอยู่อย่างนั้นเลย บนลงล่างล่างขึ้นบน
บนลงล่าง ล่างขึ้นบน
พรุ่งนี้ไปซอยโขนจริงๆไหมข้างล่าง ทำฤาษีเสร็จซอยโขนเลยหนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสามยก ไม่อย่างนั้นไม่ค่อยโยกกัน
กด ขาปวดเอว
สมน้ำหน้า
<laughs> ครูให้พร
บ่นอยู่ได้บอกให้โยกให้โยก
ดูสิเหงื่อหยดใส่ ขาติ้งติ้งติ้งจน
ย่อ จะตัวไอ้หน้ายังไปจิ้มหลัง
เหงื่อนี่หยดติ้งติ้งเลยอ่ะ ดู ใครบอกไม่เหนื่อยโอ้โห
ไม่ต้องมาบ่นปวดหลังปวดเอวไม่ต้องบ่น เราทำผิดเอง
ได้ยังได้ท่ายัง ได้แล้วทีนี้ ตัวเองไม่ ยังยกสไลด์ขึ้นไปก่อนสิหมุนตูดให้เขา แล้วก็สไลด์ไปขา ใช่แล้วไปลองแป้งตะตุ่มเนี้ย ใช่ แล้วใช่ ไล่มาไล่มา แล้วก็ลองแป้งตะตุ่ม สองมือลองอย่างเงี้ย สองมือลองอย่างเงี้ย เห็นไหม มือโค้งอะหมุนตะตุ่ม เอามือ มือรองไว้อย่างเงี้ย สอดแบบลองแบบเนี้ย สอดแบบเนี้ยแล้วก็หมุนตะตุ่ม
ตัวเองครูเคยบอกตัวยัง ให้ปลดแหวนสร้อยข้อมือกำไลนาฬิกาออกให้หมด เนี่ยจริงเขาถูกปลดหมดเลย
เหรอ
เขาเล่าให้ตัวฟังก่อน
ดื้อไง
ไม่ดีเดี๋ยวโดนจักวันน่ะ
อ่ะแล้วอะไรต่อนะ
เขาใส่แหวนเพชรมา10 วงอะถอดหมดเลย
อะไรต่อตัวเอง อย่างนี้ อ๋อสี่นิ้ว
ตัวหันหน้ามาทางนี้ค่ะนวดตาตุ่ม อ๋อโอเคสไลด์ก่อน ค่ะค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เขาจะทำน้ำแก้ไอให้ตัวกินใส่มะนาวหน่อยใส่เกลือหน่อย หมดแล้วอ่ะยาอมก็หมดแล้ว
คืนที่ห่อมานี่หมด
อย่างเงี้ยต้องกินบอระเพ็ด
ใช่
ในห้อง
ในที่นี่มีให้เด็ดบ้างไหมคะ
ฮะ
มี ไม่มีเลยเพื่อนหนูน่าสงสารตอนนอนเขาไอทั้งคืน เราซื้อตะขาบมาตะขาบหมด
เอาไม่อยู่แล้วตะขาบอ่ะ
เอาอม
ต้องกินในนี่แล้ว
ต้องอมอย่าได้ขาดเลยอะค่ะ
ไม่ไหวหรอก
เพราะเม็ดเม็ดต่อเม็ดเม็ดต่อเม็ดเลย
อ่า
ไม่ได้แล้วไปกินไอ้นี่ ซ่อมปอดใหม่
ซ่อมก่อนไหมโอ้ใช่ลืมไปเลยซื้อแต่
ซื้อที่ไหนอะคะ
ร้านขายยาค่ะ
โยคีมา แล้วก็กินไม่หมด
เขียงหมูไม่มีนะคะต้องซื้อร้านขายยาค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ร้านขายยาไหนก็ได้เหรอคะอ๋อหนูเพิ่งเคยได้ยินซ่อมปล่อย
ซ่อมปอดใหม่ ซ่อมปล่อยใหม่นั่นแหละซ่อมปล่อยใหม่
ซ่อมปล่อยใหม่ ซ่อมปล่อยใหม่
ใช่ใช่ใช่
ขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวดใหญ่ก็ประมาณ70 บาทมั้งขวดเล็กก็50 บาท
ซื้อโยคีมาแล้วก็กินไม่หมด
โยคีไม่ได้ค่ะ
ไม่
มันหวาน
มันหวานเกิน
ต้องกินซ่อมปล่อยใหม่เนี่ยซ่อมปล่อยใหม่เนี่ย จะเป็นขวดกลมๆหรือตอนนี้ขวดแบนๆหรือเปล่าไม่รู้
เพื่อนกินกำกิกเพียงจนหมดไปหลายแผงก็ไม่หาย
กินตัวนี้ค่ะ
ซ่อมปล่อยใหม่นะตัว
อืมอืมอืมเราเคยซื้อกินอยู่แล้วเราลืมยี่ห้อไปแล้ว
เขาไม่เคย
นานนานแล้วอะค่ะ
<laughs> มากลับมาเรียนไอเลย
ลืมแล้วใช่ไหมไอใหม่ จะได้รู้จะได้ไม่
<laughs>
ซ่อมปอยใหม่
ลืม จะได้ไม่ลืม ขอมั่งบอกขอมั่งขอไออ่ะขอไออ่ะ
ซ่อมปอยใหม่
ลืมไอไปแล้วขอไอหน่อย
ขออายหน่อย
ลืมไอไปนานแล้ว โอ้ยเจียตลก
ลืมอายแล้ว
ซ่อมปล่อยใหม่เนี่ยได้ผล
ส้มปล่อยใหม่ ยาจีนเหรอคะครู
ยัดที่
ยาไทยส้มปล่อยใหม่
เมื่อก่อนจะชื่อซ่อมปอดใหม่
ซ้อมนะ
ซ่อมปอดใหม่
แต่นี้เขาไม่ให้ใช้ชื่อนี้เพราะมันโฆษณาเกินจริง
อ๋อเหมือนกับไปซ่อมปอดโอ้หนูจะได้จำได้
ใช่มันก็ซ่อมปอดจริงๆแล้วมันก็ซ่อมปอด
ขอบคุณค่ะ เอาคราวนี้จำได้แม่นแล้วซ่อมปอดใหม่
เป็นชื่อสมุนไพรภาคเหนือเนอะซอมปล่อย
มันเป็นชื่อ
ชนิดหนึ่งของภาคเหนือ
กินง่ายกินไม่ยากคนกินยายากก็กินได้ เอฟครั้งหนึ่ง เอฟก่อนดิ
เอฟก่อนดี เป็นไรน้องโบ มีการตบเตียงคืออะไร น้ำตาเล็ด โดนเส้น
เย็นเย็นนี้เขาอยากกินขาหมูมากเลยค่ะ
ครูขาเพื่อนจะกินขาหมูหนู
อยากกินขาหมู
ไว้ใจไม่ได้เลย เพื่อนจะกินขาหลังหนู ขาหลังเนื้อเยอะ โอ้ยเก่งอะจีนิ้วเก่งใช่มัน ความรู้สึกมันไม่กระตุกเลยค่ะมันพริ้ว เหมือนนวดหน้าเลยค่ะนิ้วจังหวะเนี้ย เอาจอดจอดเงียบแล้วจอด โป่งชี้กลางนางก้อยก้อยชี้โป่งชี้โป่งที่กลาง
แค่นั้นจำไม่ได้เลยไปอย่างเงี้ย ไปก็ ก็รออยู่นิ้วชี้เลย นิ้วชี้เก็บเลยค่ะ เออ นั่นแหละได้ เก็บลงเก็บลง เก็บ นั่นแหละ เวลาเราไปนวดหน้านวดอะไรเราก็ใช้เนี่ยนิ้วแบบนี้
ตรงกลาง
ข้างบนอย่างเดียวจ้า
แถม
เอ๊ะลงไปข้างล่าง
อืม แล้วเรา
ใช่ใช่